ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวราญช่วงตอนกลางคืนเนาะครับ นี่บ่าวราญสิพาพี่พาน้องไปใส่กุ้งครับ ใส่กุ้งอยู่สานี่แหละครับ เอามาลุ้นกันเบิ่งว่าบ่าวราญสิหมานบ่มื้อเช้าครับ มื้อนี้กุ้งก็มีอยู่หกหลังนั่นนะครับ แต่คือใส่กู้เทื่อก็พอได้ก้อยอยู่ครับ ก็มาลุ้นกันเบิ่งว่าตื่นเช้ามาบ่าวราญสิหมานบ่ครับ ครับ ไปใส่กุ้งกับบ่าวราญครับ นี่คือหลังแรกนะครับ ที่ใส่ก็ใส่ตั้งไว้เลยครับ ตั้งกดลงแน่นๆครับ เพราะว่าเพิ่นสิบ่ได้ล้ม ลดลง ครับ หลังแรกผ่านไป สองครับ ใส่ครับ ก็บ่ต้องใส่เลิกแฮงปานใดก็ได้ครับ ใส่เพราะ หลังที่สองครับ บรรยากาศช่วงกลางคืนครับ เงียบสงัดเลยครับ สามครับ โอ้ย มื้อนี้บรรยากาศลมดีครับ ลมแฮงนำมื้อนี้ ต้องกดลงให้แน่นๆครับ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ได้ล้ม เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไม้มาปักนำ ถ้าอยากให้ดีก็ต้องเอาไม้ปัก แล้วก็เอาเชือกเพิ่นห้อยไว้ข้างๆครับ กันเพิ่นล้มลง ที่สี่ครับ หลังที่ห้าครับ นี่มีขี้หินแน่ กดบ่ค่อยลงเลยครับ อีกหลังสุดท้ายครับ หลังที่หก ไปถ่าลุ้นกันเบิ่งตอนช่วงเช้าแล้วครับ ว่าบ่าวราญสิหมานบ่ พอได้ก้อยบ่ บรรยากาศก็ใส่อยู่สานี่แหละครับ สาบ่าวราญนี่แหละ อยู่กลางทุ่งนี่แหละ ดอกบัวแดงตอนกลางคืนครับ มันกำลังบานสะพรั่งเลยครับ เกสรเพิ่นอยู่กลาง เปล่งประกายเรืองแสงพร้อมครับ ถืกแสงไฟ สีเพิ่นสิแจ่มงามแฮง ครับ ก็ถ้าไปลุ้นกันเบิ่งตอนเช้าเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ครับ ก็มาเบิ่งกุ้งกับบ่าวราญครับ เมื่อคืนบ่าวราญใส่กุ้งไว้ สิหมานบ่ครับ เอาเลย เป็นจั่งใดน้อ
ได้พอก้อยบ่น้อบ่าวราญ
ได้อยู่บ่หลาย เดี๋ยวทีหลังจะพอก้อยพอดีนะ อันที่สองครับ หลังนี้บ่มีเลยครับ มีบ่หลาย มีโจ๊ก หลังที่สาม หลังที่สามก็มีอยู่ เอาบ่หลาย
ได้ก้อยบ่น้อบ่าวราญ
ก้อย
มันบ่มีคือยามเนาะ มันเบิดไปจักเนาะ
ตัวใหญ่ดี หลังแรกครับ บ่หลายดอก บ่ลง หลังนี้ต้องหลายกว่าหมู่
หาอยู่หากินไปจ้ะ กินคาบหนึ่งก็ดีแหละจ้ะ ไคกว่าซื้อเพิ่น ก๋วยเตี๋ยว
หยุด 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 ถ่ายเลย ถ่ายเลย
ออกมาเลย
หลังที่ 5 นะครับ <laughs> ได้พอก้อยบ่ เหยื่อเพิ่นก็เอาหัวอาหารปลาครับ ใส่ถุงแบบนี้ หัวอาหารปลาดุกครับ อาศัย บ่ได้เฮ็ดหัวอาหารคือบ่ได้เฮ็ดอาหารเพิ่นคือเพิ่นแบบหมัก มีสูตรเพิ่นนี่ครับ หลังที่ 6 ครับ หลังสุดท้าย แต่ช่วงยามฝนนี่หลายเลยเนาะ
อีกก้อยน้อยๆ อยู่จ้ะ
<laughs> ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะครับเนาะ คลิปหาอยู่หากินนำท่งไฮ่ท่งนาครับ สระบ่าวราญใส่กุ้งมื้อนี้ก็ได้ก้อยน้อยหนึ่งอยู่ครับ ก็พอดีอยู่ครับ มีแต่ตัวใหญ่เลยครับ ช่วงใส่หน้าก็บ่ปานใด หน้าฝนคือจั่งใส่ได้หลายกว่านี้อยู่ ครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามบ่าวราญไปเรื่อยๆ นี่เด้อครับเด้อ รอไปเบิ่งว่าช่วงเห็ดบด บ่าวราญแนมเบิ่งฟ้าแล้ว มื้อเช้านี่ฟ้าส่งลายแล้วครับ บ่เกินอีก 2-3 มื้อ คิดว่าสิออกอีกครับเห็ดบด ครับ ครับ จั่งใดก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากบ่าวราญ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ล่ะครับ ครับ พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ มันเต็มท้องเลย
ครับ ตอนนี้นึ่งกะปูให้ลูกสาวครับ หม้อหนึ่งก็ลาบนะครับ เอามาตำ โอ้ย มันหลายแฮงนะ
มันหลายแฮง โอ้ย มักคักเด้อ เพิ่นจ้ำ เอาน้ำปลาใส่ เพิ่นจ้ำกับข้าว เดี๋ยวเอาแต่ตัวแม่ ตัวผู้สองตัว มาแห้งเลย
เช้านี้กินนำได้เบิดทุกอย่างครับ นะฮะอาหารต้น พื้นบ้านเฮานี่
โอ้มันหลายแฮง
นะ ผมขอจำมึงนี่นะ
โอ้ยข้ามก็เอาน้ำปลาใส่ไว้ให้ลูกจ้ำ พ่อห้ามจ้ำ
จำน้ำนี้ ครับนี่ลวกผักสะเดาครับ แช่น้ำไว้เพื่อบ่ให้เพิ่นเปลี่ยนสีนะครับให้เพิ่นยังคงสดครับเป็นสีเขียวๆ ถ้าบ่แช่น้ำเพิ่นสิออกเป็นสีน้ำตาลครับ
พักน้ำเย็นไว้จ้ะลวกแล้วก็เอามาพักน้ำเย็นไว้
เตรียมพร้อมนะครับ
ไปกินข้าวนำมาล่าข้าวสารน้องเด้อจ้ะ ลาบกับปูกับก้อยกุ้งนะจ้ะ
ครับนี่ครับ น้ำกับปูที่เราตำแล้วครับ
ปรุงเลยจ้า ใส่หอมเข้าไปก่อนเนาะ ใส่ผงนัวจักหน่อยจ้ะ เอาเผ็ดบ่บ่ล่ะ
เผ็ด
เผ็ดจังนะ
ให้ลูก กิน
ลูกบ่กินลูกกินกับปูหนึ่งลูกวะ
เผ็ดยังแซ่บ
น้ำปลาร้าจักหน่อยจ้ะ น้ำปลา ข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่วขึ้นเป็นใหญ่แท้บ่ละ
หัวสิเบิดแล้วเนาะ ขอดก้นแล้ว
อู้หอมแฮะ อู้หอม ใส่น้ำปลาจักหน่อย หอมแห้งบ่ล่ะหอมหอมเลยหอมบ่
หอมหอมก็สดเลยเจ้
หอมสุดดอก ถ่ายกินพร้อมกัน แล้วก้อยกุ้งอยู่เนาะ มาร้านเฮ็ดเองเด้อก้อยกุ้งเด้อ
ก้อยกุ้ง ก็สิเฮ็ดเองบ่ยากก้อยกุ้ง
น้ำแห้งบ่
ก้อยกุ้งเต้นครับมื้อนี้
นี่ล่ะจ้าลาบกับปูของเฮา มาร้านจะก้อยกุ้งล่ะจ้า เพิ่นอยากโชว์ฝีมือเพิ่นว่า
ครับใส่เกลือจักหน่อย
เราจะใส่เกลือ
แม่น
เราจะใส่เกลือ
ก้อยกุ้งเต้นครับมื้อนี้
ถ้าบ่จะใส่เกลือเขาจะบ่เข้มบ่
ผมบ่เข้มดอกลูก หัวขึ้นหน่อยเนาะ
พอดีก็กุ้งหั่นละ
หัวเม็ดใหญ่ใช่ไหม
เม็ดหน่อยหลายมูลหลายก็บ่แซ่บมันเหนียวโพด
ใส่แล้วมันก็
ใส่ผงนัวจักหน่อย
อันนี้ฝาอะไรอย่าง
ฝากระปุก เครื่องปรุงลูก
ปลาก่อน
น้ำปลาไว้บ่เข้มวะ
บ่เข้มดอก
พ่อจ๋า
ก็ใส่น้ำปลาแดกบ่
เอาเอาน้ำปลามาใส่น้ำบ่
บ่ใส่ดอก
มักนาว
เดี๋ยวนะ
พ่อจ๋าเอาน้ำปลามาใส่น้ำบ่
เบาๆลูกเบาๆค่ะ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าจะเอาน้ำปลามาใส่น้ำ
บ่น้ำปลาไว้กินลูกละ
น้ำปลาไว้กิน
พ่อจ๋าก็เอามาเลียบกับน้ำปลา
คนมักเว้ามักคุยจ้ะ
เอา
คุยเก่ง
มะนาวก่อนนะ
เอามะนาวตัวนี้บ่ใส่ตัวนางเว้าอยู่นี่บ่ มะนาวหน่วยนี่ใส่บ่ใส่ก้อยกุ้งบ่ แม่จ๋าบีบใส่เลยบ่
มะนาวหน่วยใหญ่
บีบใส่
มาลาวบ่าวล้านนี่บ่เตรียมพร้อมเลย แต่ละคนบ่ค่อยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะ
โอ้ แม่หนูอยากกินกุ้งอ่ะ
อยากกินกุ้งเออ
ไม่ฝา
หอมนะครับ
อะไรก็ไม่รู้
มันกินไม่ได้หรอกอันนี้กุ้งมันดิบมันต้องกินกุ้งสุกนะคะ
อยากกินกุ้ง
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ทำให้
อยากกินกุ้งอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่ยังขัวเอาเนาะเนาะ
อัน
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งเอาบ่
ไม่พ่อใส่พริก
อืมเออตัวไม่ใส่พริกก็มีตัวไม่ใส่พริกเดี๋ยวแม่ทำให้
เอาใส่แต่น้ำปลานะ
พอดีพอดีแซ่บๆครับ
แต่
ครับแบบสดๆครับ
ตัวใหญ่ดีเนาะ
ตัวใหญ่
จ้าไปแซ่บๆกับบ่าวราญจ้ากินข้าวนำกันจ้า
ครับ แล้วล่ะครับ อาหารเช้าเฮามื้อนี้ ครับก็มีเมนูก้อยกุ้งครับตัวนี้ก็ลาบปู กับผักสะเดาครับ ครับมาแซ่บๆกับบ่าวราญครับ กินข้าวกับบ่าวราญครับ
ได้ไหมวันนี้
ครับบ่าวราญก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับเนาะ